เนี่ยบอลเจียงให้ตัวเจียงไอ้แล้วเนี่ยเอ็มาเจียงตัวเดียวละแล้วมาตัวไอ้โอ๊กละ
ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้ คุณตา ในรอบกี่ปีครับคุณตานี่ออกแห่บุญกฐินหมู่บ้านนี่ไม่เคยแห่นานแล้วนี่
ถ้ากฐินบ้านเราก็ ปีละครั้งหนึ่ง
ในรอบกี่ปีกำลังแห่นี่ไม่เคยแห่นานแล้วนะทองใบนี่
ไม่บ่อยแต่บ้านเรามันเพิ่งจัดกฐินขึ้น
ใช่ครับ
เราก็ต้อง ครั้งแรก
เกือบจะครั้งแรกเลยเนาะ
แต่ที่อื่นมันไม่ใช่ครั้งแรกแต่บ้านเราครั้งแรก
แต่บ้านเรานี่แห่ครั้งแรกนะครับ ในรอบหลายปีนะครับ คุณตาทองใบนี่ ยังไม่เคยแห่ สมัยนานแล้วเนาะคุณตา
ปีละครั้ง
นานแล้วครับนี่ เดี๋ยววันนี้จะถ่าย
แล้วก็ จะประมาท
ซุปเปอร์สตาร์ตัวเล็กกับซุปเปอร์สตาร์ตัวใหญ่มาให้ดูนะครับ มีน้องบัวบานอยู่ทางนู้นไกลๆนู่นนะครับ บัวบานก็ไปแห่ด้วยนะครับวันนี้ ซุปตาตัวเล็กกับตัวใหญ่มาเจอกันนะครับวันนี้
บัวบานถ้าไม่ได้เดินกับพ่อใหญ่ มาวิ่งมาวิ่งแล้ววิ่งหนีมาแล้ว
<laughs> ครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ครับผม ก็คุณตาทองใบกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ ควานขันครับ สบายดีบอ ก็ถือว่าเป็น เกือบจะ หลายปี ในรอบหลายปีนะครับนี่ที่ คุณตาทองใบ มาแห่บุญกฐินหมู่บ้านช้างนะครับ ก็นานพอสมควรแล้วครับ
เราจะไป ถ้าไม่มีคน เรียกหาเราก็ไม่กล้าไป
ครับผม ผมนี่แหละเรียกหา
ถ้าลูกหลานมาเรียกอย่างนี้ก็ไป
ครับผมก็โอ้หลายปีเหมือนกันนะครับในรอบหลายปีนะครับนี่ วันนี้ได้โชว์ตัว ได้มาโชว์ความสง่างามครับของคุณตาทองใบนะครับวันนี้ สุดยอดจริงๆครับผมสุดยอดมากเลยนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ไปแปะอะไรตรงนั้นน่ะนั่น
มันตัน
<laughs>
แล้วจะให้ยาช่วยแกะรูมันออก
เดี๋ยวเราไปดูซุปตาตัวน้อยนะครับ ซุปตาตัวน้อยก็ไปเหมือนกันนะครับ
มาซ้อมคอก่อนครับมาครับมาซ้อมคอก่อน
โอ้วันนี้ซุปตาตัวน้อยกับซุปตาตัวใหญ่
ได้เสือข้อจะได้หลายอัน เวลานั่งง่วง ฮะมีผู้ใหญ่ก็นั่งเด็กนั่ง
โอ้มีเรื่องอีกโอ้โห
เด็กน้อยก็จับเชือกยาวล่ะผู้ใหญ่จับ
เหรอ
ก็โบบานก็ไปด้วยแล้วครับวันนี้
ใช่ครับใช่ครับไปกับทองใบครับ
ออกงานคู่กันอีกแล้ว
ใช่ครับผม
ยิ้มหวานหน่อยเมย์ยิ้มหวานหน่อยครับ
ต้อง อาศัยบารมีคุณตาไปครับ
อ๋อครับผม
ได้กี่พอได้อยู่มีมาก
แสดงว่าซุปตาสองคู่นี้ค่าตัวแพงไหมนี่
ได้แล้ว
โอ้อันนี้ฟรีครับ อันนั้น ถ้าไม่ได้ 15,000 นี่ไม่ออกจากบ้านนะนุ่นนะ คนนั้นนะ คุยกับแกไม่ได้หรอกครับ
แต่โมเมงานสายบุญครับโมเมครับงานสายบุญ เรื่องห้วย
ปีนี้โบบานนี่โตขึ้นเยอะเลยนะครับ โตขึ้น
กะว่าโตไปจะทำลายสถิติพ่อเบิร์ต
แน่ผมว่าอีกอย่างมากอีก2 ปีโตกว่าโมเม
เอาลูกสัก
เอาสัก3 เมตร 50
พ่อเบิร์ตลูก80เชื่อเขาว่า
ใหญ่ไว้ครับ
ไม่เอาความสูงเนี่ยเอาสัก3 เมตรหน่อยๆ
โอ้ สูงไรกับเป็นตะยาน
คือช้างนี่
เอาสักเป๊ปซี่เดี๋ยวพอดีผมว่า
เป๊ปซี่ผมว่าแค่2 เมตร 80เองเอาสัก3 เมตรพอดี
3 เมตรบ่
3 เมตรพอดีครับ
ถ้าฟุกเหรอ
ฟุก3 เมตรพอดีแต่ฟุกเขาตัวเขาจะบางๆหน่อยเนาะ
เดี๋ยว
เอาหนาๆเหมือนเป๊ปซี่แต่สูงเหมือนฟุกอ่ะ
ยกหน่อยซ้อมหน่อยเมย์
คิดดูว่าจะใหญ่ขนาดไหน
ซ้อมไหมเมย์ซ้อมไหม
ยอด
เต้นชาโดว์วันนี้เพื่อเต้นอีก
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปดูคุณตาลุนนะครับก็ดูบ้านไปนะฮะ
โยก โยกไม่โยก
โอ้
ไม่มีเพลงก็ไม่เป็นไรครับ
ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
วันนี้ซ้อมไปก่อนครับ
ซ้อมไปก่อนนะครับนี่
ไม่ได้แต่งตัวมาครับวันนี้
บุบานี่ผ่านรถแห่ยังครับ
โอ้ผ่านแล้วไม่เป็นไรครับ
อันนี้รถยักษ์นะสะเทือนตับเลยนะ
อืม
สนามบินแฟดบอก
มาจาก
ต้อง
บ้านเดียวกับเจียวควานเจียวเลยแหละ
ผมว่า ไม่ต้องห้ามช้างนะ
ไปเต้นคนเดียวมาครับเต้นคนเดียว
ห้ามควานไว้
นะ
แม่มาเจียว ไม่ต้องห้ามช้างห้ามควานไว้นะครับ ควานไปเต้นกับรถอีกยากอีกนะ
โมเมนต์นี่ผ่านเชือกเดียวมาแล้วครับเต้นคนเดียวครับ เอาแบบ เอ้า มือเศร้าจุ๊ๆเนี่ยวะ
งาเขาออกไหมฮะงอกออกเหมือนกันเลยเนาะ ผมว่าออกเลยนิดๆนะ งาเขา
อ๋อครับแต่ว่า
เพิ่นเล่นบ่
อยู่กับปูนครับมันเลยสึกไว้ แต่ความจริงนี่ออกเง่าเง่ากว่านี้คันมาตัดอีกนะ
อ๋อ
น่าจะ
ผมว่า ความคิดนี่ออกภาษานี่ผมว่าตัดปลายงาออกอย่าให้ห้าว ให้ตาตัดให้เลยครับ มันดีเลยครับ
ไปนี่มา
อย่าให้สร้างห้าวหลาย
มานี่ ดิ
ตัดปลายเราไม่เหรอ
คันว่ามาตัดกันสิทำผีแล้วนี่
ตอนนี้หามือหาเลิกย่างตัดอีกครับ
อ๋อ ครับผม
อันนี้ฮักไปแล้วนี่
ครับ
นี่อันนี้บองฮักอันนี้กันเลยนี่
ตัดเพื่ออยู่อันนั้นไอ้ห้าวมันละคนเทียงกับมันห้าวแล้ว
มันนอนดูน้ำเลยครับมันนอนบ่อย นอนแล้วก็ขูด
เล่นเล่นเล่นที่เล่นครับเด็กน้อยครับเด็กน้อย
แต่ว่าถ้าผูกยาวก็เล่นงาธรรมดา
ครับผม ชุดสวยนะครับนี่โบบานี่ชุดสวยมากเลยครับ
ชุดอันนี้ชุดยืมเขาครับผม
<laughs>
ชุดยืมพลอยทอง
สวยครับสวยสวยสวย
เออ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 
กลับมากวนการว่า ทำกันมาต่อยอยู่เลยครับ
อ๋อ ได้พอนะครับนี่โตขึ้นนี่ผมว่าไม่ถึง15 ปีหรอกครับ
อะไรครับ
ทับเป็น
งานเข้าเลย
ทับเป็น
ถ้าเป็น เมนครับ
ตอนนี้ก็ทับเป็นนะครับตอนนี้
มันก็ขึ้น
ถ้าหัด10 ปีก็ทับเป็นครับถ้าหัดจริงๆครับ ผมว่าให้แต่มีน้ำเชื้อนะ
ถ้ามีน้ำเชื้อก็ติด
ติด
ได้
เคาะ
ได้ครับ
เคาะ
ต้อง โอ้
ว้า
แต่รุ่นนี้นี่ คือนิสัยของพ่อคือพ่อเขาเป็นพ่อพันธุ์อยู่แล้วลูกออกมานี่แน่นอนครับ 100%
100% ใช่ไหม
100% การันตีเลยการันตีเลย
ลูกไม้ ลงไม่ไกลต้นหรอก
การันตีเลยครับ
ลูกไม้ลงไม่ไกลต้นครับ
ครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแน่นอนครับ
ลูกมะพร้าวก็ต้องเป็นลูกมะพร้าวนะครับ
มันจะเป็นลูกขนุนก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับ
ลูกนั้นเป็นไปไม่ได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นลูกอื่นก็คงยาก
ครับผม
ว้า
เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศ มาให้ดูนะครับผม
เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม
แป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับนี่ ขัดงาสวยๆ
ครับขัดงานให้กับคุณปู่ทองใบนะฮะจะไปกฐินแล้วครับเนี่ย
ครับผม
อะไรครับอะไร
นะครับ
กับ ที่ขัดหม้อ
นี่แหละครับ
ไม่ใช่ที่ล้างจานแล้วนะ
สง่างามมากเลยครับ
ขัดหม้อไม่ได้
เดี๋ยวตอน เดินเนี่ยผมจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ เอ้าคุณเสือทำอะไรอย่างนั้น
ขบวนรถแห่ครับนี่
โอ้ นอจำนอจำ คุยไว้เนอะ นอจำ
ไป
ก็วันนี้ซุปตาตัวเล็ก กับซุปตาตัวใหญ่ ออกงานพร้อมกันนะครับนี่ มาแล้วครับ น้องโบบาน
ได้
โกกนุ่ง นี่ครับคุณตาทองใบครับ ถือได้ว่าในรอบหลายปีนะครับเพราะว่าคุณตาทองใบนี่ไม่เคย แห่บ้านเจ้าของนะครับ ใช่ว่าไม่เคยแห่นะครับ เคยแห่นานแล้วครับเพราะว่ากฐินเราก็กำลังจัดนะครับกำลังจัดกฐินปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ จำเลย ครับผม สองแล้วนะจำสองแล้ว เดินครับโอ้ซุปตาตัวใหญ่ครับ ช้างที่สง่างามที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ เอ้า มาเขาด้วยเหรอครับ
ครับพบกับเราครับวันนี้ครับ
โอ้ครับผม ก็ พี่โค้กของเราก็แต่งตัวลืมเลยนะครับนี่ลืมครับ
ราชาติทู ราชาติ โมตุลอันนั้นแล้วก็จะราชาติ
แม่กำไรทองนะครับ ก็วันนี้มีรถแห่ด้วยนะครับ ก้องเกียรติ บาดาลออดิโอนะครับ
เรียกว่าเพิ่มไหม เรียกว่าเพิ่ม จริงๆไทยเพียงยังบูไปเลยไปเลยที่เด้อไปเลย ไปเลย
โอ้ ครับผม ยังรอครับวันนี้มาแบบแปลกๆสายบุญสายบุญครับผม เอาทำไมเชือกนั้นไม่ใส่ชุดกับเขาอ่ะไม่มีเลยไงชุดอ่ะ
โมโหอยู่ครับทำไม
โมโห
ซักครับซัก
โอ้ซักอยู่ครับ
จะสวยกับว่าบูครับ
ก็
ร่วมกันบันทึกภาพนะครับถ่ายภาพเก็บไว้
พลาย ชัยยา
นาทีปีหนนะครับเป็นที่ระลึก
กับพลายโตโต้นะครับนี่โอ้โตโต้นี่ใหญ่มากเลยนะครับโตโต้
เก็บไว้ดูเก็บไว้ชมนะครับ
สุดยอดครับใหญ่มากครับใหญ่มาก
หรือส่งไปให้กับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ทั่วโลกก็ได้นะครับตอนนี้สามารถไลฟ์สดได้ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับ
ห้ามร้อนห้ามร้อน
ครับสวัสดีครับพลายแก้วศักใบครับผมสวัสดีครับ
ที่หลายๆจังหวัดนะครับเพิ่งเดินทางกันกลับมา
ก็ตอนนี้
บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนะครับเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะหลายท่านหลายคนพี่ๆควานช้างก็เหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ก็ยินดีว่าอย่างนั้น
คุณตาทองใบกำลัง นำ ถ้วยประธานองค์กฐินที่มาทอดอยู่
ยินดีที่จะ ร่วมงานบ้านเกิดของตัวเองนะครับบ้านเกิดเมืองนอนของช้างนะครับเพราะว่าเราเป็นหมู่บ้านช้างว่าอย่างนั้น
วัดบ้านตากลางของเรานะครับ
ขอบคุณ ช่างภาพหลายๆช่องหลายๆช่องทางนะครับขอบคุณบอสใหญ่เราด้วยนะครับวันนี้ร่วมถ่ายทำนะครับก้องเกียรติมาดานอริโอครับวันนี้มา ร่วมบันทึกภาพเก็บไว้เป็นที่ระทึก
ตา ใส่แว่นเท่เลย
คนเท่
เฮ้ย
โคตรเท่
ระลึก เล่นคนเดียว
อะไรนะ คนหล่อ
ก่อนจะเข้าสู่พิธีการการแห่นะครับมหากฐินครั้งยิ่งใหญ่นี้พวกเราขออนุญาตเตรียมความพร้อมว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องคณะกรรมก
นะ ห้อย
เด็กอ่ะ
ขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รู้ไหม หรือกันเอง
จัดการเรื่องหน่อย
เป็นอย่างสูงด้วยกันแล้วกันนะครับชุดอปพร
บุญตังเฮ้ย
ชุดชรบหมู่บ้านนะครับหลายๆหมู่บ้าน ร่วมแรงร่วมใจกันครับเพื่อหมู่บ้านเราว่าอย่างนั้นนะครับเหมือนกับเขาที่ว่าวัดจะดีมีอะไรอาจเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
รอครับ สง่างามกว่าเพื่อนครับ
บ้านกับวัดถ้าขัดกันก็บรรลัย
ก็ ข้างหลังก็
ครับต่อไปไม่ต้องพูดก็คงดีนะครับ
โบสถ์ของเรานะครับแต่สร้างยังไม่เสร็จนะครับ
การเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับจัดระเบียบนะครับพี่ๆคณะฝ่ายผู้จัดนะครับก็
นั่นคุยก็จิเอาคุยก็จิคุยก็จิอยู่ในที่ของมัวและคุยให้พวกเราใส่กันตั้งใจคุณเอาไปเห็นเดียวอีแล หาลอทงไปละทงไปหาละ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 ทงไปละทงไปหา ละทง ช้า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 ฮิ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 